ในวัยเด็กของใครหลายๆคนอาจจะเคยมีเพื่อนที่ไม่มีตัวตนมาก่อน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเพื่อนในจินตนาการ นั่นเป็นเรื่องปกติของช่วงชีวิตวัยเด็กของหลายๆคน แต่คุณเคยมีเพื่อนที่ไม่มีตัวตน และไม่ใช่แค่จินตนาการกันบ้างไหม ย้อนกลับไป10 กว่าปีที่แล้ว สมัยเรียนอยู่ชั้นประถม ฉันเรียนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดบ้านเกิด เป็นโรงเรียนใหญ่ที่ก่อตั้งมานาน และมีนักเรียนจบกันมามากมายหลายรุ่น โรงเรียนของเรามีการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น ถึงชั้นประถมศึกษาตอนปลาย และในแต่ละระดับชั้นจะมีทั้งหมด 9 ห้องด้วยกัน และแต่ละห้องมีเด็กนักเรียนประมาณ 50 คน โรงเรียนแห่งนี้จึงมีนักเรียนจำนวนเยอะมาก มากหน้าหลายตา ฉันก็มีวัยเด็กเหมือนๆกับคนอื่นๆ ไปโรงเรียนมีเพื่อนเล่นกับเพื่อนตามประสา แต่ฉันมีนิสัยส่วนตัวคือจะชอบเข้าไปคุยกับเพื่อนที่ไม่ค่อยมีใครเล่นด้วยหรือคุยด้วย เหตุผลง่ายๆคือสงสารและเห็นใจ เหตุเพราะเพื่อนบางคนก็จะโดนกันออกจากกลุ่มเพื่อน เพราะมีฐานะทางบ้านไม่ดีนัก หรือเพราะเข้าสังคมไม่เก่ง หรือเพราะเหตุผลต่างๆนานา อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งฉันคิดว่าเพื่อนพวกนี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากนิสัยของคนคนหนึ่งได้ ฉันจึงชอบเข้าหาคบกับเพื่อนกลุ่มเหล่านี้ จนกระทั่งวันหนึ่งในการเปิดภาคเรียนเลื่อนชั้นระดับชั้นใหม่ ฉันได้พบกับเพื่อนคนหนึ่ง เป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารัก ออกไปทางหน้ามีเชื้อจีน ผมสั้น ตากลมโต ผิวขาว จัดได้ว่าเป็นเด็กหน้าตาน่ารักคนหนึ่งเลยทีเดียว เพื่อนฉันคนนี้มีชื่อว่า หมวย ฉันไม่คุ้นหน้าหมวยมาก่อน แต่ก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะหมวยนั้นย้ายมาจากห้องอื่น เราเลยไม่รู้จักกันมาก่อน ในการเลื่อนระดับชั้นครั้งนี้ ฉันยังมีเพื่อนเก่าๆที่ได้อยู่ห้องเดียวกันอีกอยู่บ้าง ฉันก็ได้มีเพื่อนเล่นปกติ แต่แล้วเมื่อเปิดภาคเรียนไปได้ประมาณ1อาทิตย์ ฉันก็สังเกตเห็นว่าไม่มีเพื่อนคนไหนพูดคุย หรือเล่นกับเพื่อนคนนี้เลย และวันทั้งวัน ฉันก็จะเห็นเพื่อนคนนี้นั่งอยู่คนเดียว ไม่พูดคุยกับใคร ไม่ไปเล่น หรือทานข้าวกับเพื่อนคนไหนเลย ฉันจึงอดไม่ได้ที่จะเข้าหาเพื่อนคนนี้อีกตามเคย ในช่วงเวลาพักกลางวันทานข้าวของวันนั้น ฉันจึงเข้าไปหาเพื่อนคนนี้ เธอ เธอชื่ออะไรหรอ ฉันกล่าวทักทายเพื่อนคนนั้น ในขณะที่เพื่อนค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองฉัน ด้วยสายตาเรียบเฉย ไม่แสดงอาการใดๆ เธอน่ะ ชื่ออะไร ไปกินข้าวกับเราไหม ฉันถามย้ำอีกครั้ง ถามเราหรอ เพื่อนตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา ใช่ เราถามเธอนั่นแหละ เธออะชื่ออะไร ย้ายมาจากห้องอื่นใช่ไหม ทำไมเราไม่เคยเห็นหน้าเธอมาก่อนเลย แล้วเธอไม่มีเพื่อนหรอ ทำไมไม่เคยเห็นไปกับเพื่อนคนไหนเลย หรือขี้อายหรอ <laughs> ฉันถามยาวเป็นชุด และตบท้ายด้วยการแซวขำๆใส่เพื่อนเพื่อให้บรรยากาศดีขึ้น เราชื่อหมวย เพื่อนตอบกลับมาอย่างสั้นๆเรียบๆ ดูท่าทางน่าจะเป็นคนพูดน้อย หรือเข้าสังคมไม่เก่งมากๆ เลยทีเดียว แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่ เพราะฉันก็เคยมีเพื่อนแบบนี้มาหลายคนแล้ว โอเคหมวย เราชื่อมินนะ เรามาเป็นเพื่อนกันนะ ฉันถามหมวยด้วยรอยยิ้มสดใสที่อยากได้เพื่อนใหม่ หมวยไม่ได้ตอบอะไรกลับมา แต่กลับมีรอยยิ้มบางๆให้ได้เห็น รอยยิ้มที่เป็นมิตรปนกับอาการเศร้าๆอย่างบอกไม่ถูก งั้นเราไปกินข้าวด้วยกันนะ ไปกินเป็นเพื่อนกันหน่อย พูดจบ ฉันก็จับมือหมวยดึงให้เดินตามเรามาทันทีโดยไม่รอคำตอบ ซึ่งหมวยก็ลุกเดินตามฉันมาอย่างว่าง่าย
วันนั้นเราพากันไปทานข้าวที่โรงอาหาร และใช้เวลาพักเที่ยงนั้นอยู่ด้วยกันตลอด ฉันเห็นได้ชัดเจนว่าหมวยไม่ได้พูดคุยกับใครเลย เอาแต่นั่งนั่งเงียบๆ จะมีก็แต่พูดกับฉันบ้างแค่นั้น พอเราทานอาหารเสร็จ ฉันก็ชวนหมวยไปซื้อเฟรนช์ฟรายทอดของโปรดของฉันที่ร้านป้าเจ้าประจำ ร้านนี้จะมีเฟรนช์ฟรายทอดขายถุงละ5 บาท ซึ่งฉันซื้อกินทุกวันเลยล่ะ เอาเฟรนช์ฟราย2ถุงค่ะป้า ฉันบอกกับป้าคนขายพร้อมกับยื่นเงินให้10 บาท วันนี้กินเยอะจัง เดี๋ยวเบื่อขนมป้าหรอก ป้าถามปนแซวฉันเล่นด้วยรอยยิ้ม ซื้อไปกินกับเพื่อนค่ะ คนละถุง ฉันตอบกลับป้าคนขาย พร้อมกับหันไปหาหมวย เป็นการบอกให้รู้ว่าเราซื้อไปกินกับเพื่อนคนนี้ แล้วก็พากันเดินไปหาที่นั่งเล่นทานขนมกัน กินสิหมวย อร่อยนะเจ้านี้ เรากินประจำเลย หมวยชอบกินเฟรนช์ฟรายหรือเปล่า ฉันถามหมวย พร้อมยื่นเฟรนช์ฟรายอีกห่อให้ อันนี้คือขนมอะไรหรอ หมวยถามกลับด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย แต่ใบหน้างุนงง และไม่ได้รับถุงเฟรนช์ฟรายไป เอ้า ก็เฟรนช์ฟรายไง มันก็คือมันฝรั่งทอด คลุกเกลือนั่นแหละ หมวยไม่เคยกินหรอ ร้านป้าร้านนี้เพื่อนๆเราไปซื้อกินกันเยอะแยะเลยนะ ใครๆก็รู้จักร้านนี้นะ ฉันตอบกลับ ไม่เคยหรอก หมวยตอบกลับมาเรียบๆ จนฉันแอบคิดว่าฉันพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า หรือหมวยอาจไม่มีเงินซื้อหรือเปล่า งั้นลองกินดูสิ แล้วจะติดใจ เรายังชอบมันมากๆเลยนะ ฉันชวนหมวยทาน พร้อมกับยื่นถุงเฟรนช์ฟรายให้อีกครั้ง พร้อมหยิบกัน กินไปชิ้นหนึ่ง โดยท่าทางอร็ดอร่อย เพื่อชวนหมวยกิน หมวยจึงยอมรับไปและลองทานดู ในช่วงเวลาพักกลางวันนั้น เราใช้เวลาอยู่ด้วยกันตลอด จนกระทั่งถึงเวลาเข้าเรียนภาคบ่าย เราจึงพากันเข้าห้องเรียนตามปกติ ซึ่งช่วงเวลานี้เราจะแยกกัน เพราะที่นั่งของฉันอยู่แถวกลางห้อง แต่ที่นั่งของหมวยอยู่แถวริมสุดท้ายและหลังสุดของห้อง แต่จากวันนั้นเป็นต้นมา เราก็ใช้เวลาในตอนพักกลางวันไปทานข้าวและนั่งเล่นด้วยกันตลอดมา เรียกได้ว่าสนิทกันไปแล้ว แต่ไม่ว่าฉันจะไปไหน ในโรงเรียนก็จะมีหมวยไปด้วยเสมอ แม้กระทั่งไปเข้าห้องน้ำ เราก็จะไปด้วยกันเสมอ เพราะฉันเคยบอกกับหมวยว่าฉันเป็นคนกลัวที่แคบและมืดมากๆ เพราะตอนเด็กๆ ฉันเคยติดอยู่ในห้องเก็บของมาก่อน เลยติดอาการกลัวมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กลัวชนิดที่ว่าแทบเป็นลม จะรู้สึกอึดอัด หายใจลำบาก ใจเต้นเร็วทุกครั้งที่ต้องอยู่ในที่แบบนั้น ซึ่งห้องน้ำของโรงเรียนในตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรใหม่มากนัก เป็นห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่แบ่งห้องน้ำอีกเป็นล็อกๆ ขนาดห้องแค่พอดีกับตัวของเด็กคนหนึ่ง เข้าไปได้2คนเท่านั้น มีไฟแค่ดวงเดียว ติดอยู่ตรงกลางห้องน้ำ จึงไม่สว่างมากนัก ทำให้ฉันกลัวทุกครั้งที่จะไปเข้าห้องน้ำ แต่ตั้งแต่ที่หมวยรู้ว่าฉันกลัวที่มืดและแคบ หมวยก็จะไปด้วยทุกครั้ง และจะคอยยืนจับประตูให้ เพราะว่าฉันเลือกที่จะไม่ล็อกประตูห้องน้ำนั่นเอง เราสองคนเป็นเพื่อนสนิทที่มีความสุขกันมากก็ว่าได้ ไปไหนไปด้วยกัน กินอะไรกินด้วยกัน เล่นอยู่ด้วยกัน จนเห็นได้ชัดเจนว่าหมวยเริ่มที่จะยิ้มได้และสดใสมากขึ้น และยังหัวเราะได้มากขึ้น ซึ่งแตกต่างจากหมวยคนเดิมที่ดูเศร้าอยู่ตลอดเวลา ในห้องเรียนทุกๆห้องก็มักจะมีเด็กดีหรือเด็กเกเรปะปนอยู่เช่นกัน ในห้องเราก็เช่นกัน ที่มีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อวัน เป็นเด็กเกเรประจำห้องเลยก็ว่าได้ วันจะมีเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งที่คอยพากันแกล้งเพื่อนคนอื่นอยู่เสมอในทุกๆวัน ฉันเองก็ไม่พ้น ไม่ต่างจากเพื่อนคนอื่นๆที่ต้องเคยโดนวันแกล้งมาบ้าง ไม่ว่าจะคอยแกล้งเปิดกระโปรงบ้าง แกล้งซ่อนรองเท้าบ้าง หรืออื่นๆหลากหลายรูปแบบที่วันจะมีวิธีมาแกล้งเพื่อนๆในห้องเสมอ ตัวฉันเองก็มีบ้างที่จะตอบโต้กลับ ทะเลาะ หรือวิ่งไล่ตีกันบ้างตามประสาเด็กแกล้งกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่โรงเรียนมีการจัดงานประจำปีของโรงเรียน ในวันนั้นโรงเรียนไม่มีการเรียนการสอน แต่มีบูธกิจกรรมต่างๆให้เด็กๆได้ร่วมเล่นกัน มีการให้เด็กๆนำของมาเปิดแผงขายกันในสนามกลางโรงเรียน เป็นกิจกรรมที่เด็กๆคึกคักกันมาก เพราะไม่ต้องเรียนในวันนั้น แถมยังได้เล่นทั้งวัน ทางโรงเรียนยังเปิดเพลงสนุกสนานดังไปทั่วโรงเรียน ฉันกับหมวยก็พากันเดินเล่นในโรงเรียนหาซื้อขนมกินกัน และเดินเที่ยวเล่นไปเรื่อยๆ แต่คงเพราะฉันดื่มน้ำมากไป ฉันจึงอยากเข้าห้องน้ำขึ้นมา ฉันจึงชวนหมวยไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อน เราเดินไปเข้าห้องน้ำข้างตึกเรียนที่เป็นตึกห้องเรียนประจำของเรา แต่วันนี้ออกจะเงียบเป็นพิเศษ เพราะไม่มีเด็กนักเรียนอยู่ที่ตึกเลย จะมีก็แต่ครูไม่กี่คนที่นั่งทำงานอยู่ที่ห้องพักครู ทุกๆคนพากันไปอยู่ที่สนามกลางโรงเรียนกันหมด ฉันจึงรีบเข้าห้องน้ำ ทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วพากันเดินออกมา แต่จะเรียกว่าเป็นวันซวยของฉันก็ว่าได้ เมื่อเราเดินกันมาถึงกลางตึก ก็บังเอิญมาเจอกับวันและเพื่อนอีกคน เรารีบเดินเร่งฝีเท้าเพื่อให้พ้นเด็กเกเรพวกนี้ไป แต่วันก็เข้ามาดึงแขนแล้วก็จะหาเรื่องแกล้งฉันอีก ฉันรีบสะบัดแขนออก แล้วจะรีบวิ่งหนี แต่แล้ววันก็ให้เพื่อนอีกคนมาช่วยจับแขนฉันล็อกไว้ข้างหลัง และพาฉันลากออกไปทางห้องน้ำ ฉันก็ร้องเสียงดังลั่นให้คนช่วย แล้วมองไปทางหมวยที่ยืนทำท่าตกใจทำอะไรไม่ถูกอยู่ตรงนั้น แต่คงเป็นเพราะเสียงเพลงที่ดังมาก จึงทำให้ไม่มีใครได้ยินหรือสนใจฉันเลย ฉันโดนวันและเพื่อนอีกคนลากเข้าไปที่ห้องน้ำ และทั้งสองคนก็ช่วยกันผลักฉันเข้าไปในห้องน้ำห้องหนึ่ง และปิดประตูใส่ฉันทันที และเอากุญแจตัวใหญ่ที่ไว้ล็อกข้างนอกประตูใหญ่มาล็อกไว้ แล้ววิ่งหนีไป ฉันกลัวจนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ร้องไห้ แล้วทุบประตูอย่างหนัก โวยวายเสียงดัง เรียกให้คนช่วย และเริ่มมองรอบๆตัว ทั้งที่มืดและแคบ ฉันเริ่มมีอาการอึดอัด หายใจลำบากมากขึ้น ใจเต้นเร็ว แรง ไม่เป็นจังหวะ ในนั้นก็ได้ยินเสียงของหมวย ดังเข้ามาจากทางด้านนอกประตู มินใจเย็นๆนะ เรามาช่วยแล้ว ใจเย็นๆนะ เราอยู่ตรงนี้แล้ว เสียงของหมวยที่ตะโกนปลอบฉันดังเข้ามา แต่น้ำเสียงของหมวยก็ตื่นตกใจไม่ต่างกัน คงเป็นห่วง เพราะรู้ว่าฉันกลัวมากๆ ข้างนอกมันมีกุญแจล็อกอยู่ เราเปิดไม่ได้ ทำยังไงดี หมวยถามปนบ่นกับตัวเอง หมวย ช่วยด้วย เรากลัว เราไม่ไหวแล้ว ฉันร่ำร้องสติแตกหนักมาก มิน ใจเย็นๆนะ เราช่วยเอง มิน ทนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเรารีบวิ่งไปบอกให้ครูมาเปิดกุญแจให้ หมวยตะโกนบอกเข้ามา หมวยอย่าไปนานนะ เราไม่ไหวแล้ว เรากลัว รีบมานะ ฉันตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่กำลังร้องไห้ เพราะกลัวอย่างสุดขีด ผ่านไปไม่ถึง2 นาทีหลังจากนั้น เสียงทุบประตูดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงหมวยที่ตะโกนเข้ามา มิน เรามาแล้ว ไม่ต้องกลัวนะ เราไปบอกให้เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆไปบอกครูให้มาเปิดล็อกให้แล้วนะ เราจะรีบกลับมาหามิน รอครูมาแป๊บนะ เดี๋ยวเราจะยืนคุยอยู่กับมินตรงนี้ตลอดนะ มินจะได้ไม่กลัว หมวยรีบบอกฉันด้วยน้ำเสียงปลอบประโลมอย่างเต็มที่ ฉันจึงพยายามใจเย็น สูดหายใจเข้าลึกๆ และเรียกหมวย พูดคุยกับหมวยอยู่ตลอด เพื่อให้คลายความกลัวลงได้บ้าง สักพักหนึ่ง ฉันก็ได้ยินเสียงกลุ่มคนวิ่งมา ครูมาช่วยแล้วมิน หมวยตะโกนบอกด้วยน้ำเสียงดีใจ เสียงกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งวิ่งมาอยู่ที่ประตูห้องน้ำที่ฉันโดนขังอยู่ และมีคนไขกุญแจให้ และรีบเปิดประตูให้ฉัน พอเปิดประตูออก ฉันรีบวิ่งออกมาอย่างไม่คิดชีวิต ไปหาครูที่มาช่วย ตรงนั้นฉันเห็นมีกลุ่มเด็กนักเรียนอยู่ 3-4 คน คุณครูอีก2ท่าน และภารโรง ด้วยอาการของฉันที่แทบจะเป็นลมล้มทั้งยืน คุณครูจึงพากันเข้ามาพยุงตัวฉัน และพาไปห้องพยาบาล ฉันนอนพักที่ห้องพยาบาลอยู่สักพัก จึงตื่นขึ้นมา คุณครูประจำห้องพยาบาลเข้ามาถามอาการฉันด้วยความเป็นห่วง และถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฉันจึงเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้คุณครูฟัง คุณครูจึงบอกให้นอนพักต่อที่ห้องพยาบาล และรอคุณครูไปตามวันและเพื่อนที่ขังฉันมาลงโทษ ระหว่างที่ฉันนอนพักอยู่ที่ห้องพยาบาล ฉันกวาดสายตามองหาหมวย เพราะปกติฉันอยู่ที่ไหน หมวยก็อยู่ด้วย และยิ่งเกิดเรื่องแบบนี้ หมวยก็น่าจะมาอยู่กับฉัน ไม่น่าจะหายไปที่อื่น ฉันจึงรู้สึกแปลกใจว่าหมวยหายไปไหน แต่จนหมดเวลาเลิกเรียนวันนั้น ฉันก็ยังไม่เจอกับหมวย ฉันจึงกลับบ้านไป เช้าอีกวันที่โรงเรียน คุณครูได้เรียกผู้ปกครองของวันและเพื่อนอีกคนไปด้วย และผู้ปกครองของฉันก็ไปด้วย เพราะไปติดตามเรื่องของการลงโทษ คนที่มาแกล้งฉันแรงถึงขั้นนี้ คุณครูได้ให้ฉันเล่าเรียบเรียง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟัง ฉันก็เล่าให้ฟังตามปกติ แต่มีช่วงหนึ่งที่ครูถามขึ้นมา แล้ว เพื่อนเราที่มาด้วยกันที่เราบอกเขาอยู่ไหนคะ ตอนครูเข้าไปก็ไม่มีใครนะ คุณครูถามด้วยใบหน้างุนงง หนูก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนค่ะ ออกมาก็ไม่เจอกันเลย ฉันตอบกลับด้วยอาการแอบงอนเล็กๆที่หมวยหายไป แต่เมื่อคุณครูสอบถามทางวันและเพื่อนที่ว่าแกล้งฉันจริงไหม วันและเพื่อนก็ยอมรับแต่โดยดี แต่กลับเล่าว่าเจอฉันเดินอยู่เพียงคนเดียว จึงได้เข้ามาแกล้ง แต่ฉันก็ยืนยันว่าอยู่กับเพื่อนที่ชื่อหมวย และเมื่อคุณครูทุกคนได้ยินแบบนั้นก็น่าเสียอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ไม่มีใครพูดอะไร สุดท้ายทางโรงเรียนได้แจ้งกับผู้ปกครองทุกคนว่าตัดสินทำการลงโทษวันและเพื่อนโดยการสั่งพักการเรียน เมื่อเคลียร์ปัญหาทุกอย่างจบ ทุกคนพากันกลับออกจากห้องไป แต่คุณครูกลับเรียกตัวฉันไว้ เดี๋ยวก่อน เราอยู่ก่อนนะ ครูมีอะไรจะถามเราหน่อย คุณครูหนึ่งในสี่คนบอกกับฉัน ค่ะ ฉันตอบสั้นๆ และนั่งรออยู่กับผู้ปกครองของฉัน รอให้ผู้ปกครองของวันและเพื่อนอีกคนกลับออกไป เราบอกครูหน่อยสิว่าเพื่อนที่ชื่อหมวยที่เราบอกว่าเรียนอยู่ห้องเดียวกันหรือ คุณครูประจำชั้นของฉันถามขึ้นมา ใช่ค่ะ ก็หมวยคนที่อยู่หลังห้องไงคะ ที่ชื่อ ฉันบอกชื่อนามสกุลของหมวยไป หลังจากฉันพูดจบ คุณครูทุกท่านพากันหน้าเสียไปหมด ออกอาการแปลกๆขึ้นมาทันที และแจ้งให้ครูอีกท่านไปเรียกเพื่อนคนที่ไปตามให้ครูมาเปิดกุญแจตอนนั้นทันที ระหว่างนั้นคุณครูท่านอื่นๆ ก็พากันรื้อแฟ้มในตู้เอกสารกันยกใหญ่ ฉันกับผู้ปกครองได้แต่นั่งงง สักครู่ใหญ่ๆ ครูท่านนั้นก็กลับมา พร้อมเพื่อนคนที่ไปตามให้ช่วยตอนนั้น เธอใช่ไหมที่เป็นบอกให้ครูมาช่วยเปิดประตูกุญแจให้เพื่อนที่โดนขังในห้องน้ำ ครูคนหนึ่งเอ่ยปากถาม ใช่ค่ะ หนูไปตามค่ะ ก็เพื่อนอีกคนมาบอกว่ามีเพื่อนติดอยู่ในห้องน้ำให้รีบไปตามครูมาเปิดกุญแจให้ที เพื่อนคนนั้นตอบด้วยอาการเรียบเฉย เพื่อนคนนั้นชื่ออะไรหรอ ครูถามอีกครั้ง หนูก็ไม่รู้จักค่ะ คนที่ผิวขาวๆหน้าหมวยๆค่ะ เพื่อนคนนั้นตอบ ใช่เพื่อน คนที่เธอบอกว่าอยู่กับเธอ คุณครูหันกลับมาถามฉันด้วยอาการร้อนรน พร้อมกับครูทุกท่านที่ทำหน้าตั้งใจฟัง ใช่ค่ะ เพื่อนหนูจะหน้าหมวยๆ ผิวขาวๆ ขาวมากเลย คนนี้แหละค่ะ ที่ชื่อหมวย เพื่อนหนูเอง ฉันตอบพลางอธิบายรูปลักษณ์ของหมวย พอฉันพูดจบ ครูท่านหนึ่งก็วางแฟ้ม พร้อมเปิดและเลื่อนมาตรงหน้าฉัน ใช่คนนี้ไหม ครูเปิดแฟ้มที่มีเหมือนประวัตินักเรียน และมีรูปของหมวยติดอยู่ด้านบน ใช่ค่ะ คนนี้ล่ะค่ะหมวย ฉันตอบไปเมื่อเห็นรูปหมวย เมื่อได้ฟังคำตอบ คุณครูทุกท่านหน้าถอดสีกันหมด คุณครูท่านหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงเบาๆ และสั่นเครืออยู่กับผู้ปกครองของฉัน คือว่านักเรียนคนนี้ชื่อหมวยจริงๆค่ะ ชื่อและนามสกุลนี้จริง และเรียนอยู่ห้องนี้จริงค่ะ แต่คือว่า คุณครูพูดและหยุดกลืนน้ำลายอีกอึกใหญ่ พร้อมเล่าต่อ น้องหมวยเป็นนักเรียนของเรารุ่นก่อนหน้านี้เกือบ10 ปีที่แล้วค่ะ น้องเคยเรียนอยู่ชั้นนี้ห้องนี้ แต่น้องเสียชีวิตด้วยอาการป่วยไปก่อนที่จะจบภาคเรียนค่ะ คุณครูพูดเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ใบหน้าถอดสีจนเกือบเก็บอาการไม่อยู่ เมื่อผู้ปกครองของฉันได้ฟังถึงกับตกใจ รวมทั้งเพื่อนอีกคน แล้วก็ตัวฉันเองด้วย ได้ไงคะ ก็หนูกับหมวย เรายังเล่นด้วยกันทุกวันเลยนะคะ ฉันถามกลับด้วยอาการตกใจ คุณครูพูดจริงค่ะ น้องหมวยเสียไปนานแล้วค่ะ ครูพูดพร้อมกับชี้ไปที่ข้อความบรรทัดหนึ่งในหน้ากระดาษประวัติที่พิมพ์ไว้ว่า เสียชีวิต ทุกคนในห้องนั้นอยู่ในอาการกระอักกระอ่วน คุณคนพากันเงียบ ตัวฉันเองก็ได้แต่นึกย้อนถึงหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมา พลางนึกคิดไปว่าทำไมถึงไม่มีใครพูดคุยกับหมวยเลย แล้วเรื่องทั้งหมด มันคืออะไรกัน เหตุการณ์หลังจากวันนั้น ทางโรงเรียนได้มีการทำบุญที่ห้องเรียนห้องนั้น เรื่องของหมวยดังไปทั่วโรงเรียน ทางครอบครัวของตัวฉันเองก็ได้พาไปทำบุญและเรียกขวัญกันยกใหญ่ และฉันก็ไม่เคยเจอกับหมวยอีกเลยตั้งแต่วันนั้นมา จบเทอมนั้นครอบครัวก็พาฉันย้ายโรงเรียนทันที ฉันได้แต่เฝ้าถามกับตัวเองว่าทุกอย่างคืออะไร และหมวยคือใครกันแน่ แล้วหมวยหายไปไหน แล้วหายไปทำไม เรื่องราวผ่านมา20 กว่าปี ฉันยังไม่เคยลืมเรื่องของเพื่อนที่ชื่อหมวยคนนี้ ยังคงคิดถึงและขอบคุณเพื่อนคนนี้เสมอมา ยังเฝ้าทำบุญให้หมวยเสมอๆ และอยากบอกกับหมวยว่า ขอบคุณนะ เพื่อนที่แสนดี